สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเขียนบรรยายกันนะคะ บรรยายหมายถึงชี้แจงอธิบายเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ การเขียนบรรยายคือการเล่าเรื่องราวโดยละเอียดนะคะ ให้ความรู้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ เรื่องที่นิยมใช้ในการเขียนบรรยายได้แก่เรื่องราวจากประสบการณ์นะคะ ประวัติ นิทาน ตำนาน ข่าว และเหตุการณ์ต่างๆนะคะ การเขียนบรรยายภาพคือการเขียนถ่ายทอดความคิดเกี่ยวกับภาพโดยใช้ประสบการณ์เดิมนะคะ การเขียนบรรยายภาพมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ให้สังเกตภาพ ต้องสังเกตรายละเอียดในภาพอย่างถี่ถ้วนจนเข้าใจชัดแจ้งนะคะ 2. การเชื่อมโยงเรื่องราว มีวิธีการต่างๆ ดังนี้นะคะ การเชื่อมโยงด้วยคำที่เกี่ยวข้องกัน เช่น ธรรมชาติจะต้องเป็นน้ำ ทะเล ดิน หญ้า ลม และก้อนเมฆนะคะ การแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพ โดยใช้คำที่รวบรวมไว้ ซึ่งประโยคเหล่านั้นสามารถตอบคำถามได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไมนะคะ 3. การตั้งชื่อนะคะ ควรตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับภาพและข้อความที่เขียนบรรยายนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างได้ในหนังสือหลักภาษานะคะ ในหน้าที่ 208 นั่นเองนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 156 ด้วยนะคะ